วันนี้หนักแน่ต่อเนื่องพายุไซโคลน พยากรณ์อากาศ 22-31 พฤษภาคมนี้ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งกับพยากรณ์อากาศกับแอดมิน สิทธิคนจน คนนี้คนเดิมประจำคลิปช่วงเช้าของวันพุธที่ 22 พฤษภาคมนะครับ ในวันนี้ก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่แอดมินต้องบอกว่าใครที่ไม่ชอบปริมาณของฝนตกต้องทำใจครับ เพราะวันนี้หลายพื้นที่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชกแรงและมีปริมาณของฝนตกต่อเนื่องหลายพื้นที่ครับ ในขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงมีกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทย ประกอบกับกระแสของลมบนชั้นบรรยากาศระดับยอดเมฆในช่วงวันนี้มีกำลังค่อนข้างอ่อน ประกาศฉบับล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงช่วงวันที่ 24 พฤษภาคม จะมีหย่อมความกดอากาศต่ำมีกำลังค่อนข้างแรง และมีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้น เป็นพายุไซโคลน จะเริ่มมีการก่อตัวตั้งแต่วันนี้บริเวณทางอ่าวเบงกอลส่งผลทำให้คลื่นลมจะมีกำลังค่อนข้างแรงในบริเวณทางทะเลอันดามันและบริเวณทางอ่าวไทย แจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้อง ชาวเรือชาวประมงและบริเวณผู้ที่อาศัยอยู่ตามบริเวณทางภาคใต้ โดยเฉพาะตามแนวชายฝั่งทั้งทะเลอันดามันและทั้งทะเลอ่าวไทย ในช่วงตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 พฤษภาคม 2567 คลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบน มีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ทะเลอันดามันทางตอนล่างจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร สำหรับทางอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จังหวัดหรือพื้นที่เสี่ยงภัยประจำวันนี้ตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาฉบับล่าสุดในช่วงของวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 เริ่มกันที่บริเวณทางภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และบริเวณทางเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ บริเวณทางภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ทางราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และบริเวณทางสมุทรสงคราม รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล บริเวณทางภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด ภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ ในช่วงระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม 2567 เริ่มกันที่บริเวณทางภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา จังหวัดน่าน แพร่ ตาก สุโขทัย และทางกำแพงเพชร จากนั้นบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู และทางอุดรธานี บริเวณทางภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ทางราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สมุทรสงคราม รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล บริเวณทางภาคตะวันออกจังหวัดระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา และภูเก็ต ตามรอยเส้นทางของฝนตั้งแต่ช่วงค่ำจนถึงช่วงกลางดึกเมื่อคืนนี้ จากการตรวจจับตามเรดาร์ดาวเทียมปริมาณของกลุ่มฝนสเกลพื้นที่ไหนเป็นสีเทา นั่นหมายถึงว่าเป็นพื้นที่ไม่มีปริมาณของฝน พื้นที่ไหนที่มีสเกลสีปกคลุม ตั้งแต่บริเวณทางสเกลที่เป็นสีเขียว สีเหลืองหรือว่าสีส้ม นั่นบ่งบอกถึงว่าเป็นพื้นที่มีกลุ่มเมฆดำเข้าไปปกคลุม มีปริมาณของฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงฝนตกหนัก เริ่มกันที่ภาคเหนือนะครับ หลายจังหวัดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงทางจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ทางลำปาง พะเยา จังหวัดน่าน แพร่ จังหวัดตาก สุโขทัย และอุตรดิตถ์ บริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนมากจังหวัดบึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร และทางโคราช บริเวณทางภาคกลาง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรี ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด ภาคใต้ จังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ปัตตานี นราธิวาส จากนั้นเราจะมาอัปเดตกันต่อถึงลักษณะสภาพอากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าใช่ครับ ลักษณะสภาพอากาศประจำวันนี้ วันพุธที่ 22 พฤษภาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า วันนี้ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ จะมีกำลังแรงระดับปานกลาง และตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป วันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม เป็นต้นไปนะครับ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะทวีกำลังแรงมากกว่าเดิม จากที่มีกำลังปานกลางจะมีกำลังแรงถึงแรงมาก ในวันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีแหละครับ ว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ ก็จะมีการก่อตัวแถวบริเวณทางอ่าวเบงกอลทางตอนล่าง และในวันพรุ่งนี้ก็จะทวีกำลังแรงแล้วนั่นเองนะครับ อาจจะพัฒนาตัวขึ้นนะครับเป็นพายุดีเปรสชันในวันพรุ่งนี้ได้หรือเปล่าก็ต้องรอลุ้นเอา หรือว่าจะสามารถพัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันได้ในช่วงของวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม เราก็ต้องคอยติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ไม่ว่าถึงอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะทวีกำลังแรงเป็นพายุดีเปรสชันได้จะวันไหนก็แล้วแต่แต่จะส่งผลทำให้คลื่นลมบริเวณทางทะเลอันดามัน โดยเฉพาะบริเวณทางทะเลอันดามันทางตอนบนจะมีกำลังค่อนข้างแรงนะครับ พี่น้องชาวเรือชาวประมง หรือว่าลูกหลานชาวเรือชาวประมง หากเห็นข่าวนี้ต้องแจ้งเตือนบอกต่อๆกันนะครับ จากกระแสของลมบนระดับยอดเมฆสูงจากน้ำทะเลขึ้นไป 5 กิโลครึ่ง 5,500 เมตร ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า กระแสของลมบนในช่วงนี้ก็มีกำลังค่อนข้างอ่อนพอดีนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็จะส่งผลแน่นอนกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็คือกระแสของลมระดับพื้นผิวน้ำทะเล มีกำลังค่อนข้างแรงขึ้นนะครับ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ลมมรสุมระดับพื้นผิว มีกำลังค่อนข้างแรง และพัดพาปริมาณความชื้น เข้าไปในบริเวณทางประเทศไทยได้ค่อนข้างลึกนะครับ จึงส่งผลทำให้ปริมาณของฝนในช่วงนี้ มีปริมาณของฝนตกและฝนตกหนักถึงหนักมาก กระจายตัวได้ทั่วไทย จากปัจจัยต่างๆเหล่านี้เองนะครับ ก็จะเป็นตัวที่บ่งชี้ทำให้ลักษณะสภาพอากาศในแต่ละภาค ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้าจะมีดังต่อไปนี้ เริ่มกันที่บริเวณทางภาคเหนือ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่า จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และมีปริมาณของฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และบริเวณทางเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 21-28 องศาเซลเซียส สูงสุด 30-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และจะมีปริมาณของฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนตกชุกตกแช่ตกหนักตกนานในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำพู บึงกาฬ สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น ชัยภูมิ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานี ศรีสะเกษ สุรินทร์ บุรีรัมย์ และนครราชสีมา อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และปริมาณของฝนตกหนักกระจายตัวหลายพื้นที่ โดยจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ลพบุรี สระบุรี กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร สมุทรสงคราม พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง และสิงห์บุรี อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และจะมีปริมาณของฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยจะมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมาก กระจายตัวได้ในบางแห่ง จะมีฝนตกชุกตกแช่ได้ในบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และบริเวณจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูง 1-2 เมตร และบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 80 ของพื้นที่ และปริมาณของฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยจะมีปริมาณของฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ จังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-34 องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ติดตามเส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีแนวโน้มจะเป็นว่าที่ของพายุไซโคลนต่อไปในช่วงของวันที่ตั้งแต่ 24 ถึง 26 พฤษภาคมนะครับ เริ่มกันที่ในช่วงของวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับ เจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกดังกล่าวนะครับ ก็จะเริ่มมีการก่อตัวนะครับท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่าในบริเวณทางอ่าวเบงกอลทางตอนล่างนะครับ ลมเริ่มมีการหมุนลักษณะทวนเข็มนาฬิกานะครับ แล้วก็ปริมาณความชื้นหรือว่าตามที่แบบจำลองได้อัปเดต ก็คือสเกลที่เป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็สีเหลืองสีเขียว เริ่มมีความเข้มข้นขึ้นนะครับ จากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงของวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นได้ว่าในบริเวณทางทะเลอันดามัน โดยเฉพาะบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบนคลื่นลมจะมีกำลังค่อนข้างแรงและประกอบกับนะครับการควบแน่นของปริมาณความชื้น ก็จะเริ่มมีการก่อตัวและมีปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณทางทะเลอันดามันตอนบน และถ้าหากว่าท่านผู้ชมสังเกตในบริเวณทางอ่าวเบงกอลทางตอนกลางนะครับ ก็จะเริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น จากนั้นเมื่อเราเคลื่อนดูต่อไปในช่วงของวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคมหย่อมความกดอากาศต่ำลูกดังกล่าวนะครับ ก็จะเหนี่ยวนำปริมาณความชื้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งในบริเวณทางอ่าวเบงกอลหรือทางทะเลอันดามันและพื้นที่รอบๆนะครับ เพื่อไปหล่อเลี้ยงตัวเอง ก็จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกจากการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ ประจำวันนี้วันพุธที่ 22 พฤษภาคมนะครับ เจ้าหย่อมความกดอากาศต่ำลูกดังกล่าวนี้จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกนะครับ คาดการจะเป็นพายุดีเปรสชันต่อไปในช่วงของวันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม และจะเคลื่อนตัวนะครับไปปกคลุมทางบริเวณอ่าวเบงกอลตอนกลาง จากนั้นเมื่อเราทำการเคลื่อนไปดูต่อในช่วงของวันเสาร์ที่ 25 พฤษภาคม พายุดีเปรสชันลูกดังกล่าว จะทวีกำลังแรงขึ้นอีกเป็นพายุไซโคลนและจะเคลื่อนตัวอย่างช้าๆเข้าใกล้กับบริเวณชายฝั่งของทางประเทศเมียนมา จากนั้นเมื่อเราทำการเคลื่อนเวลาไปดูต่อในช่วงของวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคม พายุไซโคลน ก็จะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งแถวทางบังกลาเทศ ในช่วงประมาณช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับ ในขณะช่วงเวลาเดียวกันพายุลูกที่2นะครับในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับก็ได้เคลื่อนตัวเข้าใกล้กับบริเวณทางประเทศฟิลิปปินส์นะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นพายุดีเปรสชันนะครับเคลื่อนตัวเข้าใกล้กับทางประเทศฟิลิปปินส์ในช่วงของวันอาทิตย์ที่ 26 พฤษภาคมนะครับจากลักษณะอากาศดังกล่าวที่มีพายุทั้ง2ลูกนะครับอยู่ทางซ้ายและก็ทางขวาจึงทำให้เกิดแนวของร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณทางประเทศไทย ในขณะที่เกิดแนวของร่องมรสุมเมื่อไหร่นะครับ ก็จะทำให้มีปริมาณของฝนดีงาม ฝนตกชุกตกแช่ตกหนักตกนาน เกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ซึ่งแน่นอนว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ 27 จนถึงช่วงปลายเดือนพฤษภาคม ถึงแม้ว่าพายุไซโคลนจะเคลื่อนตัวขึ้นฝั่งทางบังกลาเทศไปแล้ว แต่ในประเทศไทยจะยังคงมีแนวของร่องมรสุมพาดผ่านอยู่นั่นเองครับ ส่งผลทำให้ยังคงมีปริมาณของฝนตกดีงาม เกิดขึ้นต่อเนื่องจนถึงช่วงปลายเดือนพฤษภาคมกันเลยทีเดียวครับ ในช่วงนี้สภาพอากาศเริ่มมีการแปรปรวน กระแสของลมก็มีการเปลี่ยนทิศแล้วเป็นกระแสของลมตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็มีพายุ 1-2 ลูกด้วยกันในช่วงนี้นะครับ แต่แบบจำลองอาจจะมีการอัปเดตใหม่ก็ได้ อย่างไรก็ตามหากว่ามีเวลาก็หมั่นเข้ามาตรวจเช็คกับแอดมินอยู่เป็นประจำนะครับ เอาละครับ หากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดนะครับ ถ้าหากว่ามีการอัปเดตใหม่หรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินก็จะนำข้อมูลนี้มาแจ้งเตือนแล้วก็อัปเดตให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมและรับฟังกันในทุกๆวันนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ก็คงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ